สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนทักษิณชินวัตรติดโควิดที่ดูไบส่งตัวรักษากว่า ห้า โรงพยาบาลมีรายงานว่าวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ดูไบอีกทั้งคนใกล้ชิดก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อเช่นเดียวกันโดยหนึ่งในนั้นก็คือเจ๊แดงหรือนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์อดีตแกนนำพรรคเพื่อไทยรายงานระบุว่านายทักษิณถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า และมีอาการเมื่อก่อนหน้านี้ระหว่างพักอยู่ที่นครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หลังจากนั้นได้รักษาตัวโดยใช้แพทย์จากหลายโรงพยาบาลและได้มีการย้ายสถานที่รักษามาแล้ว ห้า โรงพยาบาลด้วยกันซึ่งหลังจากได้รับการดูแลมาด้วยมาตรการเข้มงวดทำให้ขณะนี้ได้หายเป็นปกติแล้วนอกจากนี้ยังมีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเวลาใกล้เคียงกันก็คือนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์หรือเจ๊แดงอดีตแกนนำพรรคเพื่อไทยและยังมีผู้ที่พักอาศัยอยู่ด้วยกันได้แก่เลขาคนขับรถที่ติดเชื้อด้วยเช่นกันแต่ทั้งหมดก็รักษาจนหายแล้วส่วนคนเดียวที่ยังไม่ติดเชื้อคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ